พระปรีชายิ่งใหญ่พระ
ลำดับต่อไปองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลก
พอวางพวงมาลาเสร็จแล้วนะคะก็
ลำดับต่อไปสำนักงานสถิติจังหวัดพิษณุโลก
แถวตรง ถวายความเคารพพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ตรงหน้า วันทยาฮัด ยกอกตึ๊บ มือลง
คต ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในวันนี้ ข้าพระพุทธเจ้า นายรณชัยจิตวิเศษ ผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก พร้อมด้วยเหล่าข้าราชการ ศาล ทหาร ตำรวจ และสมาชิกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และประสบนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า ที่มาชุมนุมพร้อมเพรียงกันณที่แห่งนี้ กตัญญูตาบูชาแด่พระมหากษัตริย์ ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ตลอดรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงอุทิศพระองค์บำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ มาผนวกใช้ในการปกครองพระราชอาณาจักร นำพาชาติบ้านเมืองให้ผ่านพ้นภัย ดำรงอธิปไตยและความเป็นเอกราชของชาติไว้ได้อย่างมั่นคง เนื่องมาจนการปัจจุบัน พระปรีชาสามารถ และพระเกียรติยศเป็นที่ประจักษ์แก่นานาอารยประเทศ นิกรชาวไทยทั้งหลาย จึงต่างน้อมรำลึกเทิดพระเกียรติคุณ ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และได้ถวายพระราชสมัญญาแด่พระองค์ว่า พระปิยมหาราช ใจตราบนิจนิรันดร์
พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลหัด ยกอกอึ๊บ มือลง
อันนี้ขออนุญาตได้ท่านหัวหน้าส่วนราชการชั้นผู้ใหญ่แถวที่ 1 บันทึกภาพประธานผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ วันนี้นอกจากหน่วยงานราชการแล้วภาคคณะสงฆ์